ครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องครับมื้อนี้เฮาว่าเฮาสิเดินทางไปจังหวัดนครพนม อันนี้คือยางคือตาบอดแถบเว้ยพุ่นเลยว่าสิมาแวะอ่าเฮาผ่านทางมาอ่าอำนาจเจริญเลยว่าสิมาแวะส้มตำยายเพิง มาฮอดคนก็หลายบุตรผู้บ่าวผู้สาวพากันมากิน โอ้ยคนหลายแฮงมีแนวเหลือบ่เนาะนี่ร้านดังส้มตำยายเพิง นี่ครับกะสิพ่อเจ้าของร้านกำลังจักบักฮุงนี่ล่ะแล้วก็จักเป็นตอนแนวนี่ล่ะพี่น้อง เขาบ่เห็นตอนแล้วตำจ่อยพี่น้องเพราะว่า อ่าเราตำไปเรียบร้อยใส่ถุงเรียบร้อยแล้ว แล้วว่าสิพากันนั่งกินอยู่ร้านแต่ร้าน เราบ่ได้เฮ็ดคือเก่า แต่กี้ผมอยู่อำนาจกับบักลุงตายแต่กี้มันจะมีโต๊ะมีหยังให้ เราเราจักบักฮุงนี่เนี่ยพี่น้องนี่ตอนแนวนี้เลยก็มีพวกของแก้มหลายๆครับโต๊ะบ่มีคือเก่านะครับนั่งกินบ่ได้ต้องซื้อไปกินอย่างเดียวส่วนนี้เป็นลูกชิ้นสูตรเราเอง นะครับเคยกินอยู่ครับแซ่บดีครับผมมักอยู่ แม่เราก็หั่นบักนาวบ่มีโต๊ะได้อลูกเด้อพากันซื้อไปกินอยู่เฮียนเด้อลูกเด้อบ่มีโต๊ะบ่ได้เฮ็ดโต๊ะแล้วแล้วว่าอ้าวบ่มีหม่องนั่งกินนะ อ่ะบ่เป็นหยัง มาเบิ่งแล้วจักตอนบักฮุงพี่น้องจักจักจักนี่ตอนแบบนี้เลยครับใส่เป็นการใส่บักฮุงที่แบบคุ้มค่ามากครับเอาไปเบิดเลยยังตะบ่ให้ในก็เลยเอาสองถุงมาสั่นเจฟ้าสางแต่ว่าแม่แล้วว่าบ่รับโอนเด้อขอแต่เงินสด บ่รับโอนบัดนี้พากันยิ้มเขียวแห้งแล้วบัดนี้ฮะบ่มีเงินสดเอาจังไดดีละเอ้ยกันเลยรบกวนอ้ายไส้สุดรอเยี่ยมอีหลีอ้ายครับโอนให้ผมก่อนนะครับโอ้ใจผมก่อนนะครับใจผมก่อนในสองถุงครับ นะก็เลยสิโอนเงินคืนเล่าเจฟ้าสางก็ทำการโอนอ้อได้ครับได้ครับบ่มีปัญหานี่ละน้ำใจคนบ้านเดียวกันอีสานบ้านเฮาผู้บ่าวอำนาจนี่หน้าตาดีบ่พอ นิสัยดีพร้อมหัวคิกคิกคิกอยู่เจฟ้าสางไอ้นะยากอ้ายเล่าจ้อยอ่ะบ่เป็นหยังอ่ะส่วนเนี่ยเป็น ที่อยู่ในถุงในตู้ครับ ที่เราได้เฮ็ดไว้อันนี้เป็นแบบจัดส่งได้ครับ เขาบอกว่ามันอยู่ได้ประมาณหนึ่งเดือนเลยเด้ตำบักหุ่งร้านนี่สุดยอดอีหลีอ่ะบ่เป็นหยังในเมื่อกินอยู่ร้านบ่ได้เขาก็เลยทำการไปกินก๋วยจั๊บแล้วกันเป็นก๋วยจั๊บอ่าบ่แม่นร้านดังหรอกพี่น้องแต่ว่าเป็นร้านแซ่บสำหรับหมู่ข่อย ที่เคยอยู่อำนาจนี่มากหลายนี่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 ฮอดแล้วก็พากันจอดรถแล้วก็ย่างมาคราวนึง นี่พากันย่างมา ร้านก็อยู่บ่ไกลครับใกล้ๆละข้างหน้าเฮานี่ละย่างไปคราวนึงนั่นมองผู้สาวกำลังย่างเข้าไปนั่นละเฝ้าแล่นเห็นผู้สาวเอ้ยผู้สาวงามเว้ยย่างก่อนนำหน้าก่อนเมียก็แล่นนำก้นบ่ทันดอกก๋วยจั๊บเก้าเก้านี่ล่ะครับเมนูตามนี่ เนี่ย มาฮอดละแม่เราเห็นหน้าเอ้ยมาละบ้านึกว่าจะไปใส่หายสาบสูญแล้ววะ สร้างว่าเถอะแม่อ้าวขนมก็มีหมูยอก็มีแบบแพ็คถุงก็มี มีหลากหลายอย่างครับของร้านเราเมนูก็ตามนี่ครับนี่อยู่หน้าร้านเลยอยากได้แบบใดก็สั่งเอาพี่น้องเป็นก๋วยจั๊บร้านอำนาจที่ผมมักกินกับลุงตายแต่กี้กับพักกันยางมานี่ละพักแถวนี่ละพักกันยางมากับพักกันสร้างมันที่นี่ อ้าวเอาหยังแน่ลูกอ้าวสั่งมาเด้อไข่ต้มครับ โชคดีครับ ที่เฮามาทันปกปกติอะตอนอยู่อำนาจเนี่ยมาบ่ทันจักเทียมันเบิดไวแฮงไข่ต้มเนี่ยส่วนนี้เป็นน้ำซุปครับผมที่เพิ่นได้เคี่ยวไว้ แล้วก็เป็นพวกเครื่องต่างๆหมูสับอันนี้เป็นโครงไก่โครงไก่ก็มีสำหรับคนอยากกินโครงไก่นี่อันนี้เป็นโครงไก่โครงไก่ แล้วก็จะมีพวกเครื่องปรุงที่เราหัดถุงไว้ครับ หัดไว้เวลาไผกินบ้านอ่ะอันนั้นก็บ่ไปไผแม่นอันนั้นบ่เฮ้ยหาเห็ดตัวทั่วทั่วบ่แม่น บ่แม่นบ่แม่น อย่าอย่าบ่แม่นบ่แม่นเอาไว้เผาปลาเออ อ่ะเฮามาเบิ่งในครัวกันละกันครับผมว่าแม่เราเฮ็ดแนวใดเนี่ย เราก็ต้มน้ำซุป ที่เราได้เคี่ยวไว้เรียบร้อยแล้วแล้วก็ทำการเอากระดูกหมูใส่ กระดูกหมูร้านนี้ผมมักอยู่ครับมันกระทัดรัดดีพอดีคำบ่ได้ใหญ่แห้งจนเกินไปบ่ได้คือต้มเล้งนะพี่น้องกินง่ายแบบต้มเล้งก็แซ่บคือกันครับแต่ว่าผมว่ากินแบบนี้มันสีสะดวกกว่าน้อยๆดีมักครับอ่ะอันนี้เป็นเส้นครับผมที่เราได้อ่าแยกไว้คอแป้งถิ่มไว้ข้าวนึงแล้วก็เอามาล้างน้ำครับเพื่อให้แป้งออกมันจังสีบ่เหนียวเส้นมันจังสีนุ่มดีนะพี่น้องอันนี้เป็นสูตรของแม่เรานี่ครับหน้าตาก็เป็นประมาณนี้ ส่วนนี้โครงไก่ที่เราได้หัดถุงไว้เมื่อหันน่ะผู้ใดอยากได้ก็มาเอาแล้วก็มีขนมให้แก้มพร้อมครับผู้ใดมากินขนมก็มาเอาอันนี้เป็นเส้นหัดถุงไว้สำหรับผู้ใดอยากได้เส้นของเราเส้นสูตรของเพิ่นเองนั่นแหละอ่ะ อันนี้เป็นถ้วยธรรมดาครับถ้วยถ้วยน้อยถ้วยธรรมดานี่ว่าน้อยเนี่ย ผมว่าก็ยังไงอยู่นะ ถ้วยธรรมดา ราคาก็บ่แพงครับราคาตามป้ายเลยครับ นี่ครับเอาไปเสิร์ฟบัดที่นี่อันเสิร์ฟไปผู้สาวอ่ะ เมนูต่อไป เนี่ยผู้สาวกับตาหัก ยิ้มคิกคิกคิกไอ้ไปใส่มากคือบ่เห็นจักเทียว่าสันไปอยู่อุบลกันครับอ่ะ ลุงตายสั่ง ขอตีนไก่ว่าสันอันนี้มันต้องหลายแบบว่าว่าว่าเลือดหมูอันเลือดไก่เอาน้อยเดียวโอ้ย เอาหมูย่อนิดนึงเติมผักเติมหยังใส่เข้าไปถ่ายจะข้าวลูกให้เนาะ ไปบันเราก็ทำการเห็ดอยู่หลังครัว ทางนี้ว่าพ่อใจให้เอาออกออกหลายโพดไว้หน่อยกันหน่อยโพดหลายกะหลายโพดเติมอีกอย่าปากอย่าปากว่าสันโอ้ย เอาแม่ไผเห็ดหยังว่าหันบ่มีครับบ่มีเอ้าเรียบร้อยแล้วอันนี้ถ้วยของลุงตาย เสร็จเรียบเรียบร้อยแล้วมาเอาเอง มาเอาว่าสันเอาโอ้ยเนาะนี่ละตาหูจักกันก็เป็นแนวนี่ละหยอกซื่อๆดอกหยอกหยอกเอ้า ไรเดอร์ก็มาสั่งกินคือกันครับอันนี้บ่ได้สั่งให้ลูกค้านะครับสั่งกินเอง พิเศษตีนมันว่าขอตีนเพิ่มว่าสัน พลาดบ่ได้ครับลุงตาย ต้องตีนเท่านั้น อ่ะ อันนี้น่าจะเป็นของไผวะ ของผู้ค้าละมั้ง ถ้วยก็ใหญ่ๆเลยพี่น้อง ถ้วยใหญ่ครับ อันนี้เป็นเกาเหลาครับ ช่วงนี้ บ่ค่อยอยากกินเสียนเพราะเจ็บแขว เจ็บแขวเพราะว่าเฮ็ดแขวมากครับมันเลยเจ็บมันยำยากนะครับ ก็เลยสิสั่งเป็นเกาเหลาแบบกินสดน้ำมันฮ้อนไปก่อน บ่อิ่มก็ค่อยหาแนวเติมเอาอ่ะเสร็จไปแล้วเกาเหลาอันนี้เป็นถ้วยของเอ่อ กิษณะ เอาเป็นพิเศษไปเลยว่าซั่นเนี่ย กิษณะต้องการแบบนี้เป็นต้มมาม่าครับ เอาตีนไก่ใส่ เอาตีนไก่ไปอีก เพิ่นบอกว่าบ่พอว่าซั่นเอาตีนไก่อีกนะแม่ว่าซั่นเอาอีกนะเพิ่ม เออเพิ่มเป็นพิเศษแบบพิเศษ double พิเศษโคตรพิเศษเลยอ้าว ต้มน้ำซุปทาละทั้งนั้นทั้งหลังเสร็จเรียบร้อยแล้วนี่ครับถ้วยของกฤษณะครับเรียบร้อยแล้วครับ นี่เสร็จแล้วไปย่อไปเองนี่ เบิ่งที่ล่ะ มือบ่ใหญ่ซ้ำถ้วยถ้วยมันใหญ่กว่าอีกให้เทียบให้เบิ่งเลย อันนี้เป็นเกาเหลาของผมครับของน้าหรรมคนหล่อนี่ คนอื่นบ่หล่อดอกข้อยหล่อผู้เดียว <laughs> หยอกเอา เอามาม่าพร้อมเพราะว่าเขาเสียเอามากินกับส้มตำยายเพิง เราจะมากินที่นี่แหละมาบ่ได้กินหลายมื้อบ่ได้กินโดนไหมบ่ได้มากินหลายมื้อบ่ได้มากินร้านนี้โดนแล้วตั้งแต่อยู่อำนาจกันหลายเดือนแล้วเป็นปีแล้วมั้งพี่น้อง รู้สึกคิดถึง วันวานเก่าๆมาคำแรกครับสาม สอง หนึ่งยัด โอ้ รสชาติอร่อยเหมือนเดิมไม่เคยเปลี่ยนแปลงแซ่บครับอันนี้เป็นไข่ครับ ไข่ลวก เอาคำใหญ่ๆเลยมุมๆเลยสาม สอง หนึ่งยัด นุ่มๆครับเจ็บแขวครับกินแบบ คือเกาแบบยำอันนี้บ่ได้เลยต้องค่อยๆกินพี่น้อง นะครับอันนี้เป็นกระดูกหมูครับ มาสาม สอง หนึ่งนี่ สุดยอดครับอืมถึกใจ เอ้า มาแกะส้มตำยายเพิงมันก่อนดู เป็นแนวใดตำบักหุ่งที่เขาลำเลือว่าดัง แล้วก็สามารถกินได้เก็บไว้ได้เป็นเดือน แต่ว่ามันบ่พอเดือนดอกมันเบิดก่อนนะมันแซ่บว่าซั่นเอ้าเบิ่งที่ละพี่น้องสีมันแดงใจไว กับตอนบักฮุงคือตอนบักม่วงนี่ละ แต่ว่าเป็นบักฮุงเด้อ เขาบอกว่ามันกรอบ กรอบมากๆเอ้า เจซิมเบิ่งดูแซ่บบ่มีหอดในผมแถมให้อันนึงอย่าไปกินเด้อมันสิขมเลยให้ไผสิกินในมันเนาะเอ้า ยัดเลยเอ้ยสาม สอง หนึ่ง อืม เฮ้ยแซ่บแซ่บ สายตำบักหุ่งแต่ว่าเผ็ดแห้งว่าซั่นรสจัดจ้านกินตีนไก่ดับความเผ็ดก่อนสุดยอดแซ่บว่าซั่น มากหลายสุดยอดอีหลีค่ะแต่ว่าเผ็ดค่ะว่าซั่นเอาเบิ่งละลุงโอ้ มากูเป็นคนไม่ค่อยกินเผ็ดนะ เดี๋ยวจะกินให้ดูเอากินไป สดน้ำก่อน เอาตอนนี้ละ กินอย่างงี้แหละเอาสาม สอง หนึ่งยัด อ่า เออ แซ่บคือเก่าละ อืมมักกินอยู่แล้วของโปรดลุงต่ายว่าแซ่บยอดเยี่ยม อ้าว กินก๋วยจับต่อเลย เนี่ยเดี๋ยวจะกินให้ดูสาม สอง หนึ่งพี่น้องมากินด้วยกันครับ แซ่บบ่ แซ่บคือเก่าครับ ร้านนี้เป็นอาจจะบ่แม่นร้านดังของอำนาจเด้อครับแต่ว่าเป็นร้านที่อยากแนะนำให้พากันมากินครับเพราะว่า ผมกินกันประจำตอนที่พากันอยู่อำนาจหูซึกว่ามันแซ่บแล้วก็กินตลอดเลยอ่ะตีนไก่ตัวนี้ มา เจบ พิกัดร้านหาบ่ยากครับเส้นบายพาสอำนาจเจริญนะฮะใครยังบ่จักอีก ก็คือก้อนฮอดบิ๊กซี่ฝั่งซ้ายมือ มันจะเป็นสามแยกอะเลี้ยวขวาไปก็อยู่ทางฝั่งซ้ายมือล่ะครับบ่ไกลเลยเอากฤษณากินไปขออีกก้อนว่าซั่น ผมบ่เคยกินไหม เฮ้ยแซ่บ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 มากอยู่ อ่ะ มีแต่คนบอกว่ามักมันว่ามันแซ่บขอกินเบิ่งน้ำแหนมเป็นไดก็ยังนี่สามสองหนึ่งซิมกันครับ จะคำหนึ่ง โอ้ แซ่บอยู่ครับแต่ว่าเผ็ด แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือผมเจ็บแขวยำบ่ค่อยได้ครับก็เลยขอกินสักคำเดียวพอเลยครับ เผ็ดแห้งครับเผ็ดอีหลี อ้าวอันนี้เป็นมาม่าของกฤษณะ มาเป่าเลยยัดเลยอืม หมอนี่กินแต่มาม่าเว้ย จนเหลืองเบิดเลยโอ้ยเนาะ สารอาหารก็ บ่ค่อยครบถ้วนช่วงนี้จ่อยแห้งจ่อยอีก อ้าวอันนี้ไข่ต้มครับแค่เรียกมาจากสามหน่วยพ่อครับ เนี่ยขอในจักหน่วยหนึ่ง นี่เอาหน่วยที่มึงปอกนี่ล่ะเอาโอ้ย บักอันนี้คือมาปอกกินเองนี่ปอกแนวนี่ว่าสัตว์คอหัวเมียโปกหนึ่ง แกะบัน เสร็จเรียบร้อยแล้วอ้าว เอาออกดีๆเด้อเปียกมันน่ะย่ำยำนะมันสิติดปากมันสิบ่แซ่บบีออกกัน เป็นคนรักสุขภาพจะกินไข่แค่หนึ่งส่วนสามเท่านั้นนะเพราะยานอ้วน นะ เพิ่นดูแลเจ้าของช่วงนี้ไปแล่นคู่มือแล่นหนีเมียย้อนเมียจับได้ว่ามีกิ๊กฮ่าหยอกหยอกหยอกลาก่อนบ๊ายบาย